ไตรสิกขา การศึกษาพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับ ศีล สมาธิ ปัญญา หรือไตรสิกขา เป็นหนทางในการตัดอุปาทานหรือการยึดติดนั่นเอง สิกขาขั้นแรกสุดเรียกว่า ศีล หมายถึงการประพฤติถูกต้องตามหลักทั่วๆไป ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน มีจำแนกไว้เป็นศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 หรืออื่นๆ เป็นการปฏิบัติเพื่อความสงบเรียบร้อย ปราศจากโทษขั้นต้นๆ ทางกาย ทางวาจาของตนที่เกี่ยวกับสังคมและส่วนรวม หรือเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นแก่การอยู่ร่วมกัน ศีลสิกขาเป็นเพียงการศึกษาปฏิบัติเบื้องต้นเพื่อให้มีความสุข ช่วยให้จิตใจเป็นปกติ อานิสงส์ของศีลก็คือเป็นไปเพื่อให้เกิดการเจริญสมาธิ พุทธศาสนาสอนแบบนี้ ถ้ามีเครื่องรบกวนมาก จิตก็จะไม่สามารถเป็นสมาธิได้ สิกขาขั้นที่สองเรียกว่า สมาธิ คือการบังคับจิตใจให้อยู่ในสภาพที่ทำประโยชน์ได้มากที่สุดตามที่ตนต้องการ สังเกตความหมายของสมาธิที่ได้เรียนได้ฟังมา คือสภาวะจิตที่ตั้งมั่นแน่วแน่ นิ่ง เหมือนท่อนไม้ หรือมักจะเป็นจิตที่สงบ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ แต่ลักษณะเพียงสองอย่างนั้นไม่ใช่ความหมายอันแท้จริงของสมาธิ การกล่าวเช่นนี้มีหลักในพุทธวจนะด้วยคำอีกคำซึ่งสำคัญที่สุดก็คือ คำว่า กัมมนีโย แปลว่า สมควรแก่การทำงาน และคำนี้เป็นคำสุดท้ายที่ทรงแสดงลักษณะจิตที่เป็นสมาธิ การที่เราสามารถควบคุมจิตหรือใช้จิตให้ทำหน้าที่ของมันให้เกิดประโยชน์ถึงที่สุด ในขั้นศีลมีความประพฤติทางกายวาจา ในขั้นสมาธิมีความประพฤติทางจิต คือไม่คิดผิด ไม่เศร้าหมอง ไม่ฟุ้งซ่าน แต่อยู่ในสภาพที่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ของมันอย่างนี้ เรียกว่าสมาธิ การฝึกมาก จิตก็จะมีกำลังมาก มีสมรรถภาพยิ่งขึ้น ในขั้นศีลยังไม่ถือว่าเป็นการอวดอุตริมนุษยธรรม แต่พอมาถึงขั้นสมาธิ เป็นฌาน ท่านจัดเป็นอุตริมนุษยธรรม ซึ่งพระภิกษุจะอวดไม่ได้ การได้มาซึ่งสมาธิต้องลงทุน ต้องอดทนศึกษาอบรมและปฏิบัติจนมีสมาธิสมควรที่จะได้ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว ก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ย่อมเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปตามความเป็นจริงนั่นเอง สิกขาขั้นที่3เรียกว่าปัญญา หมายถึงการฝึกอบรมให้เกิดความรู้ความเข้าใจอันถูกต้องและสมบูรณ์ถึงที่สุด ตามปกติ คนเราไม่สามารถรู้อะไรอะไรให้ถูกต้องตามความเป็นจริงได้ คือถูกตามที่เราเข้าใจเอง หรือตามโลกสมมุติ มันจึงไม่ใช่ความจริง ด้วยเหตุนี้พุทธศาสนาจึงมีระเบียบปฏิบัติ เรียกว่าปัญญา สิกขานี้ได้ฝึกอบรมให้เข้าใจ ให้เห็นแจ้งในสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริงโดยสมบูรณ์ คำว่าความเข้าใจกับคำว่าความเห็นแจ้ง ในทางธรรมะนั้นไม่ใช่อันเดียวกัน ความเข้าใจอาศัยความคิดโดยใช้หลักเหตุและผล คาดคะเนบ้างตามเหตุผลต่างๆ ส่วนความเห็นแจ้งไปไกลกว่านั้น คือต้องเป็นสิ่งที่ซาบซ่านเข้ามาด้วยการผ่านผจญสิ่งต่างๆมาด้วยตนเอง หรือด้วยการมีจิตใจที่จดจ่อต่อเนื่องอยู่กับสิ่งนั้นๆ โดยอาศัยการเฝ้าเพ่งดูอย่างพินิจพิจารณาจนเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่หลงไหลในสิ่งนั้นๆ ไม่ใช่การคิดเอาตามเหตุผล ดังนั้นปัญญาสิกขาตามหลักพุทธศาสนาจึงไม่ได้หมายถึงปัญญาที่ได้มาจากหลักของเหตุและผล เหมือนที่ใช้อยู่ในวงการศึกษาวิชาการ เป็น spiritual experience จนฝังใจแน่วแน่ไม่อาจลืมเลือนได้ ดังนั้นการพิจารณาในทางปัญญาตามสิกขาข้อนี้ ต้องใช้สิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วในชีวิตเป็นเครื่องพิจารณาหรืออย่างน้อยก็ต้องเป็นเรื่องที่มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้ใจเกิดความรู้สึกสลดสังเวชเบื่อหน่ายในสิ่งทั้งหลาย สิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนเหล่านั้น ถ้าเราคิดไปตามแนวเหตุผล ทำการวินิจฉัยลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันก็แค่เป็นความเข้าใจ ไม่มีทางเกิดความสลดสังเวช หรือเกิดความเบื่อหน่ายได้ ถ้าเห็นจริง ก็ต้องเบื่อหน่ายจริง จะไปหยุดที่เห็นแจ้งนั้นไม่ได้ ความเบื่อหน่ายคลายความอยากในสิ่งนั้น จะต้องเกิดตามมาอย่างทันที แยกกันไม่ได้ มีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เรื่องปัญญาที่เราอยากรู้ ตามปกติมันฝังตัวอยู่ใต้จิตสำนึกเรื่อยไป อาจไม่รู้ตัว ขณะที่ตั้งใจหาคำตอบ มันก็จะไม่ออกมาให้เห็น เพราะเหตุว่าจิตขณะนั้นยังไม่เหมาะสมที่จะสะสางปัญหานั้นได้ แต่ถ้าทำสมาธิให้ถูกต้อง คือมีลักษณะที่เรียกว่า กมมนีโย พร้อมที่จะปฏิบัติงานทางจิตแล้ว ปัญหาต่างๆที่สะสมอยู่ใต้จิตสำนึก ก็จะมีคำตอบโพล่งออกมาเฉยๆ อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ต่อเนื่องจากขณะที่จิตเป็นสมาธินั่นเอง แต่หากยังไม่ได้คำตอบ เราก็ยังมีวิธีอื่น คือน้อมจิตไปสู่การพิจารณาปัญหาที่กำลังมีอยู่ การพิจารณาด้วยกำลังของสมาธิอย่างนี้ เรียกว่าปัญญาสิกขา ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า ปัญญากับสมาธิจะต้องเกี่ยวข้องกันเสมอ แต่อาการที่ปัญญาอาศัยสมาธินั้น บางทีเรามองไม่เห็น เช่น เวลาที่เงียบสงัด เย็นสบาย ไม่มีอะไรมารบกวนจิต จิตเป็นสมาธิสดชื่นดี เราก็คิดอะไรอะไรที่เป็นคำตอบของปัญหา ซึ่งติดค้างอยู่ในใจได้เป็นต้น ในทางพุทธศาสนา ท่านแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิกับปัญญา ต้องมีสมาธิจึงจะมีปัญญา ต้องมีปัญญาจึงจะมีสมาธิ ถ้ามีปัญญาแล้วก็ต้องมีความเห็นแจ้ง และมีผลเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายสลดสังเวช ถอยหลังออกมาจากสิ่งทั้งปวงที่เคยหลงรักหลงยึดถือ ถ้ายิ่งลี่เข้าไปหาด้วยความหลง หรือชะงักออกมา เช่น ต้องจับสิ่งนั้น ทิ้งขว้างสิ่งนี้ หรือวิ่งหนีเข้าป่า อย่างนี้ยังไม่ได้ ต้องหมายถึง ชะงักถอยหลังออกมาด้วยจิตใจที่ถอยห่างออกจากที่เคยตกเป็นทาสของสิ่งทั้งปวง มาเป็นจิตที่อิสระ เป็นผลของความเบื่อหน่าย จากสิ่งทั้งปวง เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หนีไปบวช ภายนอกยังคงเป็นไปตามเหตุตามผลตามความเหมาะสม แต่ภายในจิตย่อมเป็นอิสระ ไม่เป็นทาสของสิ่งใดอย่างแต่ก่อน นี่เป็นอานิสงส์ของปัญญา ทางบาลีเรียกว่าวิมุตติ หมายถึงหลุดพ้นจากการเป็นทาสของสิ่งทั้งปวง โดยเฉพาะทาสของสิ่งที่เรารัก พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงวางหลักสั้นๆเอาไว้ว่า คนเราจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่บริสุทธิ์ได้ด้วยศีลหรือสมาธิ เพราะมันหลุดจากสิ่งทั้งปวง ปัญญาในทางพุทธศาสนาก็คือ ปัญญาที่ถอนตนออกมาจากเสียสิ่งทั้งปวง โดยการทำลายอุปาทานสี่ประการได้หมดสิ้น การยึดติดเหมือนกับเชือกที่ผูกล่ามเอาไว้ ปัญญาก็เหมือนมีดที่ตัดสิ่งเหล่านั้นให้ขาดออกไป ข้อปฏิบัติทั้งสามด้วยศีลสมาธิปัญญา คงทนต่อการพิสูจน์ เหมาะกับทุกคนที่จะเข้ามาศึกษาหรือไม่ ขอให้ท่านพิจารณาดู